หนูเป็นคนชอบในการปฏิบัติธรรม รู้สึกสบายใจเวลาได้มาอบรมนั่งสมาธิอยากให้ลูกและสามีได้ซึมซับในพระธรรม จึงพามาคอร์สครอบครัวของยุวพุทธหลายครั้ง แต่ลูกก็ยังไม่ค่อยซึมซับเขาไม่ค่อยชอบปฏิบัตินั่งสมาธิเขาบอกว่าเวลามาอบรมที่นี่1วันเหมือนมี48ชั่วโมง หนูควรทำอย่างไรต่อเพื่อให้ลูกเห็นธรรมและควรวางใจอย่างไร หมายเหตุลูกเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนรับผิดชอบตัวเองได้ทั้งเรื่องเรียนและกิจกรรมต่างๆแต่ไม่ยอมมาอบรมธรรมะค่ะ พระพุทธเจ้าสอนบอกว่า ก่อนที่จะไป อบรมคนอื่นหรือวางแผนให้คนอื่นอบรมตัวเองให้ดีก่อน เราอบรมใครไม่ได้เพราะอบรมตัวเราเนี่ยยังยากเย็นแสนเข็ญนะคะ แล้วเราจะไปอบรมลูกเรา เราไม่รู้ว่าเขามาแต่ไหนเขามีของเก่ามายังไงเขาเรียนดีเขารับผิดชอบในกิจกรรมอะไรทั้งปวงแต่เขาไม่ยอมมาอบรมธรรมะแต่วันหนึ่งพอถึงเวลาเขาเนี่ยเขาเกิด ปิ้งเข้าไปในที่ปฏิบัติธรรมที่ดีแล้วก็พูดก็ภาษาถูกกิเลสเข้าทุกอย่างหมดเขาอาจจะบวชวันนั้นเลย คราวนี้เราก็อาจจะอะไรกันทิ้งแม่ไม่ดูแลแม่ไปบวชได้ยังไง โอ้ เห็นแล้วเปล่าคะว่าใจของเราเนี่ยมันสารพัด ไตรลักษณ์ เดี๋ยวจะเอาอย่างนั้นจะอบรมให้ลูกมีธรรมะ เอาพอเขาเอาเข้าจริงๆอะไรกันทิ้งแม่ไป เพราะฉะนั้น อบรมตัวเราก่อนค่ะทำเราให้ดีก่อนและมีเราเป็นตัวอย่างเขาก็อาจจะเกิดคิดว่าเออนะธรรมะดีเราลองดูวันหนึ่งอาจจะไม่ใช่48ชั่วโมงแล้วก็ได้ เราทำเราก่อนค่ะเราไปเปลี่ยนใครทำอะไรไม่ได้พระพุทธเจ้าเองท่านยังตรัสเลยว่า ท่านมีหน้าที่เหมือนจูงม้าไปที่บ่อน้ำคือท่าน อบรมเราพาเราไป แสดงธรรมให้เราฟังเหมือนพาเราไปที่บ่อน้ำแต่ถ้าเราไม่ดื่มไม่กินเนี่ยท่านก็ไม่เคยบีบจมูกเรากรอกน้ำแต่เราเนี่ยร้ายที่สุดเลย ขณะดิฉันไม่มีลูกเต้าดิฉันก็บีบจมูกนักเรียนกรอกน้ำบ่อยๆไป จน มันนินทาว่าดิฉันเนี่ยโอ้ยดุที่สุดเลยดิฉันบอกดิฉันไม่เคยขึ้นเสียงกับใครนะ เพราะมีอาจารย์ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะรุ่นพี่เสียงเขาดังฟังชัดค่ะ ดังไปได้3ชั้น4ชั้นเลย เขาบอกว่าอาจารย์ไม่ดุหรอกยิ่งอาจารย์ทำเสียงเบาลงเบาลงเนี่ยนะเหมือนเอาน้ำแข็งแห้งมาใส่ใต้ผ้าปูที่นอนเขา กลายเป็นงั้นไป ที่ ท่านอาจารย์ว่าเอาความทุกข์เป็นหินลับปัญญาอ้าวยกตัวอย่างเมื่อกี้แล้วไง เขาบอกให้อธิบายเพิ่มเติมค่ะ ถ้าปัญหา มันแก้ไม่ได้และให้เราเห็นทุกข์มาเจริญสติแทนแล้ววางปัญญาโดยไม่ต้องแก้ต่อไปใช่ไหมไม่ใช่ คือแทนที่เราจะคิดบอกว่าโอ้ยมันทุกข์เหลือเกิน มันคิดในแง่ลบไงใจเราก็ท้อ ทุกข์มันก้อนเดียวเนี่ยพอคิดโอ้ยมันทุกข์เหลือเกินอาจจะกลายเป็นก้อนหิน10ก้อนเลยทั้งที่จริงๆมันก้อนเดียวล่ะค่ะแต่ถ้าเกิดเรานึกบอก อีทุกข์ก้อนนี้เนี่ยมันไม่หนักหรอกนะมันเป็นหินลับปัญญา เพราะเรารู้ว่าปัญญาเรายังไม่พัฒนาเต็มที่ใช่ไหมคะมันถึงแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ดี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 เราเอาทุกข์นี้มาเป็นหินลับปัญญาเราก็รับมีดเรา เราก็ ทุกข์เหรอ มันทำยังไงถึงทำให้เราคิดไม่ออกเราก็พยายามหาทางโน้นทางนี้เพราะเราคิดว่ามันเป็นหินลับมีดไงคะปัญญาเราเป็นมีดแล้วก็ ในที่สุดเราก็คิดได้ เพราะถ้าเราคิดว่าโอ้ยทุกข์จริงๆมันหนักก้อนเดียวหินก้อนเดียวพอทุกข์ทุกข์ทุกข์กลายเป็นหิน10ก้อน เราก็เลยรู้สึกอุ้ยเปลี้ยเพลียแรงนอนซะก่อนเถอะ แต่ถ้าว่ามันเป็นหินลับปัญญาลองดูสิ รับมีดมันรับอย่างนี้อย่างนี้เราจะรับปัญญาเรายังไง ประเดี๋ยวเดียวเราก็อาจจะคิดออกอย่างที่ดิฉันบอกไงคะว่า ไม้ท่อนเดียวเนี่ยมันมีสองปลาย และของในโลกนี้มันเป็นของคู่กันทุกข์มันคู่กับสุขมืดมันคู่กับสว่างถ้าเกิดเราเกิดอยู่ดีๆเราทุกข์ขึ้นมาแล้วเราก็โอ้ยตายมันมืดไปหมดหลับตาซะก่อน เวลาเราหลับตาเนี่ยมันก็จะมืดยิ่งกว่าที่เราลืมตาแล้วเราเห็นมันมืดใช่ไหมคะ แล้วเราก็บอกว่า ทุกข์ก็คือสุขน้อยๆสุขก็คือทุกข์น้อยๆคือเราเอาของที่มันคู่กันเนี่ยมา ตอนนี้เรากำลังทุกข์อ่ะพอเราคิดว่าทุกข์เนี่ยโอ้ยมันมืดซะจนกระทั่งเรามองไม่เห็นเลยเหมือนใคร เราเป็นลูกโป่งอ่ะแล้วเหมือนใครมาเจาะเราปุ๊บกระแทกลงมาก้นกบหัก เราหลับตาแล้วเราบอกว่า ทุกข์น้อยๆสุขน้อยๆกำลังเกิดขึ้นแล้วพอลืมตาขึ้นมาเนี่ยรู้สึกมันเริ่มเห็นแสงเรืองๆขึ้นมา บางทีพอเรารู้สึกดีใจขึ้นมาเนี่ยค่ะไอ้ปัญหานี้มัน คล้ายๆกับปัญหาอันอื่นที่เราเคยแก้แล้ว ใจเรามีกำลังเต็มที่มันวับขึ้นมา เราก็เลยแก้ปัญหานั้นได้ เราก็เลยสบายเลยไม่ทุกข์แล้ว เพราะ ทุกข์คือสุขน้อยๆเริ่มเกิดก็เดี๋ยวสุขน้อยๆมันเป็นไตรลักษณ์มันก็กลายเป็นสุข 100% ไปเราก็แก้ปัญหาได้แต่ถ้าเราคิดว่าโอ้ยทุกข์ ตกลงทุกข์นิดๆมันเลยกลายเป็นทุกข์มากๆๆๆๆขึ้นไปอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นแหละ เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเราเองเหมือน ท่านอาจารย์มหาบัวค่ะท่านเคยแหย่พวกเราท่านบอกหมาเนี่ยมันฉลาดกว่าเรานะ เวลามันจะขี้เนี่ยมันยกหางมันไว้เพื่อตัวมันจะได้ไม่สกปรก แล้วเราเองเนี่ยเวลามีปัญหาแทนที่เราจะทำใจเราให้มันมีปัญญาเราจะได้คิดได้แล้วเราก็จะได้หลุดจากความทุกข์อันนั้นเรากับโอ้ยคร่ำครวญแล้วก็ เหมือนถ้าเราเป็นหมาเนี่ยเราก็คงเอาหางจุ่มลงไปในขี้เราแล้วก็สกปรกเหม็นไปหมดเลย หรือบางทีท่านจะแหย่คุณโยมแม่ท่านนะคะคุณโยมแม่ท่านก็บอก ท่านอาจารย์ลงมาเทศที่ในครัวบางสีอย่าเทศที่บนศาลาให้พระเณรฟังเท่านั้นเพราะคุณโยมแม่ท่านเดินไม่ค่อยไหว ตอนที่ดิฉันไปเจอท่านเนี่ยท่านเกือบจะ90แล้วค่ะแต่ท่านยังเดินตัวตรงเชะใช่นะคะทีนี้ แต่ถ้าเผื่อเวลาฟังท่านอาจารย์เทศเนี่ยคุณโยมแม่บอกจิตมันนิ่งมันสงบเป็นสมาธิได้ง่าย ท่านอาจารย์ก็บอกโอ้ยเดี๋ยวนี้หูสูงนะ เราก็นึกว่าแหมชมคุณโยมแม่นะคะ ท่านก็ตบท้ายอีกคำหนึ่ง หูสูงเหมือนหูหมา <laughs> คือคล้ายๆว่าจะทำให้คุณโยมแม่เนี่ย คล้ายๆไม่มีอัตตาว่าเป็นแม่ของท่านเนี่ยค่ะแล้วก็จะคิดว่าเดี๋ยวนี้ฉันก็ขยับฐานะแล้วฟังธรรมคนอื่นคนอื่นเนี่ยไม่ถึงใจต้องฟังธรรมท่านอาจารย์ แต่อันนี้คุณโยมแม่เล่าให้ดิฉันฟังเองนะคะแล้วคุณโยมแม่ก็บอกตอนแรกนะแม่ก็นึกว่าจะโกรธอะแต่นึกได้ว่าอ๋อก็ท่านเอาเรามาบวชก็เพราะท่านอยากจะให้เราได้ธรรมะก่อนที่จะตายก็มีอะไรเป็นที่พึ่ง เพราะฉะนั้นท่านก็เลยไม่นานแล้วพอตอนหลังเนี่ยค่ะท่านอาจารย์เล่าถึงคุณโยมแม่ว่าโอ้ยคุณโยมแม่เนี่ยท่านก็ใหญ่เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้อง ดัดคุณโยมแม่ด้วยการที่บอกคุณโยมแม่หูสูงแต่หูสูงมันหูหมา ที่เราฟังคุณโยมแม่แล้วเราก็รู้หมดใช่ไหมคะก็เลยนึกบอกแต่ท่านอาจารย์ชมคุณโยมแม่ท่านนะคะว่าคุณโยมแม่ท่านเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีสติปัญญาและมีความจำดีท่านมีลูก16คนค่ะพอตั้งแต่แต่งงานมีลูกคนแรกแล้วเนี่ยก็ไม่เคยมีประจำเดือนอีกเลย มีลูกเลี้ยงกันเป็น16คนแล้วเสร็จแล้วอยู่ๆดีๆก็ไม่ท้องก็เลยรู้ว่าอ๋อมันหมดประจำเดือนค่ะ แล้วท่านก็เลี้ยงลูกเองนะคะลูก16คนเนี่ยไม่ใช่ตายคลอดหรืออะไรอยู่จนโตค่ะ แล้วก็อาจจะ8ขวบตายหรืออะไรเพราะสมัยก่อนมันก็มี เป็นอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ว่าตายตั้งแต่เด็กค่ะอยู่16คนและท่านก็ ทำงานบ้านเลี้ยงลูกดูสารพัด บางทีหมอลำฟังเนี่ย ท่านอาจารย์ตะแคงหูฟังยังจำไม่ได้ แต่คุณโยมแม่เนี่ยดูเหมือนไม่ได้ยินหมอลำลำเลยแต่พอมาลำจบคุณแม่ลำได้ตลอด ตั้งแต่ต้นจนจบ ท่านถึงชมค่ะว่าคุณโยมแม่เนี่ยเก่งมาก และตอนที่ท่านเจ็บเนี่ย ดิฉันให้ยาอะไรท่านเนี่ยท่านจะถาม อย่างวิตามินรวมเนี่ยมันท่อนยาวท่านจะให้ชื่อมาว่าอีดุ้นฟืน แล้วพอต่อมาเนี่ยท่าน หัวใจท่านไม่ดีเขาก็ให้ยาอมใต้ลิ้นที่ เวลาหัวใจมันไม่ดีแล้วมันจะเหนื่อยมากเนี่ย ทีนี้อียาเนี่ยเม็ดมันเล็กค่ะ ท่านตรงฟันตรงข้างล่างตรงกลางเนี่ยท่านมีฟัน ซี่ที่สามชุดที่สามขึ้นซ้อนอีกสองซี่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยข้างล่างตรงเนี้ยค่ะข้างหน้าสองซี่เนี่ยมันก็จะซ้อนกันแล้วเวลา ป้อนไอ้ยาหัวใจเนี่ยนะคะ ถ้าเผื่อ ไม่ดีมันจะลงไป ตรงเนี้ยค่ะระหว่างฟันสองคู่เนี่ยที่มันซ้อนกันอยู่อะแล้วต้องหาไม้จิ้มฟันค่อยๆแงะอย่างดี มันกระเด้งออกมาแล้วมันก็ตกลงไปใหม่ท่านก็เรียกมันว่าอีจิ้มเขี้ยว <laughs> ท่านจะมีชื่อเรียก ยาเม็ดทุกเม็ดเลยค่ะทีนี้พอท่านแย่มากๆเนี่ย เราก็นึกอย่าง วิตามินรวมเนี่ยท่านก็ต้องกลืนน้ำสักสามอึกถึงจะกลืนวิตามินลงดิฉันก็ตัดออกหมดไอ้พวกยาบำรุงพวกเนี้ยค่ะ ท่านก็กินยาจำเป็นหมดไปแล้วก็นอนหลับไปพัก พอมีแรงท่านบอก คุณลูกอีจิ้มอีดุ้นฟืนก็ยังไม่ได้ให้อีนั่นก็ยังไม่ได้ให้ไม่ให้ดิฉันก็บอกว่าพวกนั้นมันยาบำรุงเจ้าค่ะ แต่บำรุงไม่ทันหรอกเพราะคุณแม่จะกลืนมันเม็ดหนึ่งนะต้องกินน้ำเข้าไปตั้งสามอึก เหนื่อยเปล่าๆมันจะถูกเหรอ หมอเนี่ยมันไม่ได้วิเศษนะว่ามันมาแตะตัวแม่แล้วแม่จะหายมันหายด้วยยาที่เขาสั่ง โอ้โห เรางี้ ไม่มีเถียงท่านทันค่ะแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งคุยกันอะไรก็ไม่รู้ท่านบอก แม่ว่าถ้าแม่เกิดสมัยนี้นะแม่เรียนหมอจบ ดิฉันบอกไม่ใช่จบอะได้เกียรตินิยมด้วย <laughs> โอ้ท่านสารพัดนะคะแล้ว อยู่ดีๆวันหนึ่งค่ะ นี่เล่าแถมจะได้นึกถึงว่าโอ้โหท่านยอดยังไง ตอนนั้นมันก็หน้าหนาวมันก็มืดเร็วค่ะ พวกแม่ป้าน้องท่านอาจารย์น่ะก็จะเช็ดตัวท่านท่านก็ไม่ยอมให้เช็ดค่ะพอดีดิฉันเดินมาเขาก็บอก อีนางลูกคนโปรด รีบมาเร็วๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันหนาวแล้วคุณแม่ก็จะจับไข้ไม่ยอมให้เช็ดตัวดิฉันก็บอกคุณแม่เจ้าค่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์มันตกดินแล้วมันมืดมันเย็นมากขึ้น ขนาดเจ็บที่ถ้าอยู่ในนี้ก็ต้องไปอยู่ห้อง ICU แล้วที่บอกว่ามะเร็งมันทำจนกระทั่งบางทีมันก็ท้องอืดลมเริ่มไม่ออกอะนะคะ ท่านบอกท่านนำเสียงเข้มคุณลูก เราปฏิบัติธรรมแล้วนะพระอาทิตย์มันไม่ได้ตกดินพระอาทิตย์มันอยู่เฉยๆอีโลกเราต่างหากที่มันหมุนรอบตัว มันถึงเป็นกลางวันกลางคืนดิฉันขำจนแทบหัวเราะแต่ก็นึกในใจ และดิฉันก็ถามว่าใครบอกคุณแม่เจ้าค่ะ ท่านปัญญาท่านปัญญานี่คือพระฝรั่งค่ะและท่านปัญญาเนี่ยไม่ใช่คนที่ช่างพูดแต่ท่านเป็นมะเร็งที่ส้นเท้าและตอนหลังท่านเดินบิณฑบาตลำบากท่านอาจารย์ก็เลยให้ท่านเข้ามาบิณฑบาตในครัวแล้วก็ยืนคอยจนกระทั่งพวกพระทั้งหมดรวมทั้งท่านอาจารย์ที่ไปบิณฑบาตนอกวัดกลับมาแล้วก็จะได้เข้าแถวขึ้นศาลาพร้อมกัน ก็คงมีบางวันนะคะที่คุณแม่คงสงสัยอ่ะแล้วก็ถามทำไมมันถึงมีกลางวันกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยและท่านปัญญาท่านก็คงอธิบายแต่ดิฉันไม่คิดหรอกว่าท่านปัญญายืนคอย ท่านอาจารย์ที่จะบิณฑบาตกลับมาแล้วจะมานั่งบอกคุณโยมแม่ว่าเพราะโลกมันหมุนรอบตัวมันถึงมีกลางวันกลางคืนอ่ะแต่ตอนนั้น ท่านอาการหนักซะจนกระทั่งดิฉันไม่ได้คิดจะทักท่านค่ะพอคิดจะทักแล้วท่านก็มรณภาพไปแล้วก็เลยรู้สึกอัศจรรย์จริงๆเลยว่าโอ้โหคุณแม่นี่ท่านยอดจริงๆเลยท่านคงรู้ด้วยว่าที่มันเป็นปีหนึ่งนี่เพราะโลกเราหมุนรอบพระอาทิตย์ได้รอบหนึ่ง ท่านเป็นผู้หญิงที่ ท่านพิจารณาหมดอยู่ดีๆที่ท่านบอกอะแม่ว่าถ้าแม่เกิดสมัยนี้เนี่ยแม่เรียนหมอได้นะ <laughs> ไม่สงสัยหรอกคือท่าน อะไรมาถึงท่านนี้ท่านพิจารณาไตร่ตรองไปหมดเลยค่ะ ถึงได้บอกว่าโอ้โห เราแน่ใจเลยว่าทำไมท่านอาจารย์ท่านหนึ่งอย่างนั้นท่านอาจารย์ไม่ยอมพูดเองนะคะท่านบอกว่าพูดถึงเรื่องความ จำหรืออะไรเนี่ยคุณแม่เก่งกว่าท่านเยอะเลยท่านยังเลอะเทอะเปรอะเปื้อน เราเลยบอกโอ้